มีสิบสิบกว่าต้องไป เสาหนึ่ง
โอเคงั้นงั้นดีดีที่เหลือตี้เดียวอะครับไปช่วยพี่มนัสปิดบ้านเลยไปปิดบ้านม่วงไป
เสาหนึ่ง
เดี๋ยว A B C เล่นกันเองไม่เป็นไรปล่อยดีเล่นฟรีวันเนี้ย ไม่น่ามีคนอ่ะพี่รอบอสเลย อ๋อ รอบอสพี่รอบอสไม่มีอะไร นี่พี่มนัสไปได้เลยนะพี่ ไปได้เลยนะ
ส่งกลับบ้านไปให้แล้ว
โอเคพี่แล้วไปปิดหน้าบ้านมาเลย
จัดการต่อเลย
โซนหลักเราเอาบอสก่อนนะอ่าฟังนะครับโซนหลักถ้าเอาถ้าเอาบอสเสร็จอะครับเอาบอสเสร็จทีนี้ดันลงไปดันลงไปเอาหินฟ้านะทุกทุกตี้นะครับที่อยู่โซนหลัก A B C D อะครับเอ้ย A B C อะครับ D ปล่อยเล่น C ไปละ A B C อะครับเดี๋ยวเราดันลงไปเอาหินฟ้านะเดี๋ยวเอาหินฟ้าจบเดี๋ยวค่อยแยกครับ ยังยังไม่ต้องดันเพื่อนยังไม่ต้องดันเดี๋ยวค่อยดันตอนมานับถอยหลังยี่สิบวิก็ได้ อ๋อเสกเสกมีกี่ตัวพี่พิมพ์พิมพ์หนึ่งให้หน่อยดิ ขอขอดูเสกหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าพี่มนัสหก แจ๋วพี่แจ๋ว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  ไม่มีอะไรพี่จะไปตึงน่าจะ week สามสามอ่ะ week week ที่สามอ่ะเพราะว่า week ต่อไปเราขึ้น moon ใช่ไหมอาจจะลุ้นเจอตึงอยู่ด้านบ้าง แล้วก็ week ต่อไปน่าจะขึ้น sun ถ้าจบที่หนึ่ง เดี๋ยวพอขึ้น sun แล้วเดี๋ยวถ้าเจอ legend อ่ะพี่เดี๋ยวเราปิดหน้าบ้านมันเลยแล้วเดี๋ยวเรา เอาคนไปวิ่งหินสมมุติเจอ legend เจอเอกนะเราเอาคนไปวิ่งหินเอกให้แม่งจบช้าแล้วเราจบที่หนึ่งเอาเอกที่โหลพี่แล้วเอา legend ที่สาม แผนเราตามนี้นะ เอาบอสพี่ตีบอสตีบอสตีบอสเอาบอสตายแล้ว A B C พี่ A B C ดันลงมาดันลงมาไปไปบ้านฟ้าเลยไปบ้านฟ้าเลยไปไปไปปิดเลยครับ ขึ้นไปเลยนะดันขึ้นไปปิดเกิดเลยเอาหินเลย เดี๋ยวเคลียร์หินเสร็จเคลียร์สิถ้าอ่าเดี๋ยวเคลียร์หินเสร็จนะดูดู minimap เป็นหลักนะครับเคลียร์หินเสร็จทีม A ไปเสาซ้ายนะ ทีม A เสาซ้ายครับ แล้วก็ B ตรงกลางครับแล้วก็ C ไปเสาขวา อ่าเลยพี่ พรุ่งนี้น่าจะตัวเด็กหมด คิวไม่มีอะไรพี่ ตีหินไม่ตีหินตีหินตีหิน อ่ะกลับครับลงลงมาให้หมดพี่ลงมาให้หมดลงมาให้หมดลงมาให้หมดไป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 ตามตำแหน่งเลยตามตำแหน่งเลย A ซ้ายนะ A ซ้าย B กลางครับแล้วก็ C ขวา แยกไปตามตำแหน่งเลยครับไป
บ้านเรามีคนตี
บ้านเราแตกเหรอ
แต่
เออเอาช่างมันช่างมันไม่เป็นไร
มาตีบ้านเรา
มะเขือเทศก็ไปตีบ้านเราอยู่
อะไรพี่ช่างมันช่างมัน จบไวอยู่แล้ว อาเคลียร์พี่มะเขือเทศอยู่ในเสา ซีซีเคลียร์ อ่ะโหลดสามเสาให้ได้นะโหลดสามเสาให้ได้ครับ พี่เบิร์ดได้ไหมบ้าน ได้ไหม
นะมันเต็มบ้านเลยอ่ะน่าจะต้องเอาพี่มนัสมาช่วยอะเมื่อกี้เรียกไปไม่มีใครมาเลย
มัน
อ่าโอเคโอเคโอเค ทีม A ทีม A ทีม A เน็ต ทีม A ถอยถอยอ่าทีม A ถอยเสาลงไปเอาเอาหินม่วงให้หน่อยครับ ถอยไปถอยไปก่อนพี่เอาหินม่วงให้แตกก่อน ทีม C ทีม C C ขยับขึ้นกลางกลางโดนโหลดปะ ไม่ใช่ดิเสา A โดนโหลด จะเอาไปเอาหินไปเอาหินม่วงออกพี่แล้วกลับมาโหลดเสาก็จบละ ไปไป B ครับตรงโซนกลางโซนกลางโซนกลาง B ครับ B B ขยับลงมาเสาเสาฝั่งทีม A หน่อย ทีม A เอาเสาได้ไหมพี่ใครใครคอ A อ่ะ เอ้ยเอาเอาหินได้ไหมเอาหินได้ไหมเอาหินได้ไหม
อยู่ตรงบ้านเยอะอยู่นะ ไอ้มะเขือเทศอ่ะ
เอาหินมาไม่ได้เหรอ
ตีอยู่
มันเครื่องหนึ่งละตีอยู่พี่ดีตีอยู่ แต่พี่ตายแล้ว
โอเคโอเค
พี่จังรอจังหวะเรียกอยู่แต่เรียกไม่ได้ ดูดาว ใช่ ขอบคุณพี่
ตี้วาเลนตี้วาเลน
แตกแล้วแตก
วาเลนวาเลนน้อง น้องถอยไปเอาบอสให้หน่อยดิ
ได้พี่
วาเลนถอยไปเอา ถอยไปเอาบอสให้พี่หน่อยนะ
บอสบนหรือบอสล่างพี่มันเกิดตรงไหนอะ
ได้หมดเลยน้อง มันได้หมดทุกบอสอ่ะมันบอสมันว่างหมด
ผมเอาบอสล่างให้
อืม กลับโซนครับทีม A ทีม A กลับโซนครับกลับเสาเหมือนเดิมครับทีม C กลับเสาครับทีม B กลับเสาครับประคองเสาแล้วให้วาเลนเอาบอสจบละ
บนได้บอสตัวนึง
โอเคสวยครับพี่
ไว้
ขอบคุณครับนี่แหละเรามีพี่มานัดมันต้องงี้ สวยพี่สวยขอบคุณมากครับเก่งมากครับ จำไว้เลยพี่ถ้าถ้าไม่มีผมถ้าไม่มีผมแท่นไม่อัพพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นพาผมลงมังกรก่อนพี่
ยอดน้อง
พาผมลงมังกรก่อนเดี๋ยวเพิ่งสุดยอดพี่เข้าตีใครครับ
เอ้ยมังกรอะไรครับผมไปด้วย
ไปด้วยไปด้วยไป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 
มังกร มังกรอะไรวะมังกรวันอาทิตย์อะพี่ ผมยังไม่ได้ลงเลยเพิ่งเลิกงาน
อ๋อ อ๋อ มังกรวันอาทิตย์